ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ ต้นหอมโพสต์ซัดคนในวงการบันเทิง อย่าเห็นแก่ตัวนะคะ ต้นหอมศกุนตลาโพสต์อินสตาแกรมฝากถึงคนในวงการบันเทิงอย่าเห็นแก่ตัวคำขอโทษควรมาจากปากคนที่รับผิดชอบตัวเองอย่างดี ดีเจสาวสุดแซ่บที่คอยสร้างความหัวเราะให้กับเหล่าแฟนๆของเธอต้นหอมศกุนตลา หรือที่ใครหลายคนเรียกเธอว่าดีเจต้นหอม หลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอออกมา call out โพสต์วิจารณ์อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชจากปมเรียกดาราไปสอบกรณี call out กว่า 20 คนทำเอาเธอถึงกับปรี๊ดแตก ไม่วายซ้ำ เธอยังคอยเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อนดาราอย่างแซ่บอีกด้วย และยังมีดาราศิลปินอีกมากมายที่ออกมาพูดในเรื่องดังกล่าว ล่าสุดวันนี้เธอออกมาโพสต์อินสตาแกรมอีกแล้ว แต่เป็นอีกประเด็นก่อนหน้านี้ ซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ว่า ข้อความนี้สำหรับคนในวงการบันเทิง ขอความร่วมมือคนในวงการบันเทิงไปเจอคนติดโควิดมา คืองดออกมาทำงานเลยค่ะ แคนทุกงานแล้วกักตัวเท่านั้นนะคะ คนอื่นๆยังยอมเสียรายได้เพื่อรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้เลย สวอปจนจมูกจะแหกละค่ะ ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ เธอยังเพิ่มแคปชั่นเผ็ดๆอีกว่า คำขอโทษที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนควรมาจากปากคนที่รับผิดชอบตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วเท่านั้นค่ะ เป็นกำลังใจให้ดารา ช่างแต่งหน้าช่างผมทีมงานที่กักตัวในช่วงนี้ทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย #บุคคลสาธารณะต้องดูแลตัวเองและรับผิดชอบต่อส่วนรวมนะคะ #สำหรับผู้สุ่มเสี่ยงต่ำ ยังคงออกมาทำงานได้ค่ะ ไม่ต้องกักตัว ซึ่งงานนี้ก็มีรุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างท็อปดารณีนุชเข้ามาคอมเมนต์และเห็นด้วยกับโพสต์นี้เป็นอย่างมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก Right Today